หยุดทำแบบนี้กับแฟนหรือ หนุ่มสาวที่คุณกำลังคบหากันอยู่ คุณรู้ไหมคะว่าเพียงแค่เรื่องเล็กน้อยแค่นี้ มันก็สามารถทำให้คุณกับแฟนคุณเลิกกันได้ หลายต่อหลายครั้งตัวแพมเองได้เห็นบางคู่เขาเอาแฟนเขาไปเปรียบเทียบกับคู่คนอื่น อย่างเช่นยกตัวอย่างให้ฟัง ทำไมเธอไม่เป็นเหมือนเพื่อนแฟนฉัน เขาดีอย่างนั้น เขาดีอย่างนี้ แพมต้องบอกเลยนะว่าไม่มีใครชอบเอาตัว เขาไปเปรียบเทียบกับคนอื่น หรือแม้กระทั่งแม่คุณเอาตัวคุณไปเปรียบเทียบกับลูกข้างบ้าน ตัวคุณก็ยังไม่ชอบ และถามว่าในส่วนตัวประสบการณ์ของแพมเคยเจอไหม แพมเคยเจอครั้งหนึ่งนะ ที่ผู้ชายเขาเข้ามาจีบเรา และจีบเราไม่ติดเนาะ ผู้ชายคนนี้เขาก็พยายามหาถ้อยคำเยอะแยะมากมายนะคะเพื่อมาด้อยค่าเรา และเขาเอาเราเนี่ยไปเปรียบเทียบกับผู้หญิงห้าร้อยบาท เขาบอกว่ามีผู้หญิง ใน Facebook เนี่ย ห้าร้อยบาทเนี่ยเยอะแยะมากมายแพมก็บอกเออมึงก็ไปเอางั้นแหละ เพราะว่าชีวิตมึงมีปัญญาจ่ายแค่นั้น ผู้หญิงฉันมันไม่คู่ควรกับเธอหรอกนะคะ เราเองไม่ใช่ว่าเราเหนือกว่าคนอื่น แต่เรารู้ว่าเราเป็นใคร เราไม่ลดตัวลงไป